จิตติศักดิ์พอดแคสต์ พบกับการวิเคราะห์ข่าว อาทิตย์วิเคราะห์กับจิตติศักดิ์ นันทพานิช
สวัสดีครับ กลับมาพบรายการอาทิตย์วิเคราะห์ และผมจิตติศักดิ์นันทพานิชอีกครั้ง สัปดาห์นี้ผมจะมาคุยเรื่องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่กำลังเผชิญกับวิกฤตจากพิษโควิด ซึ่งส่งผลกระทบผูกโยงในวงกว้าง ลามไปฉุดให้ GDP ปีนี้ติดลบทำสถิติใหม่ในรอบกว่า 2 ทศวรรษเลยทีเดียวครับ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั้นเป็นตัวชูโรงนำรายได้เข้าประเทศตลอดหลายปีที่ผ่านมา เนื่องจากเครื่องจักรทางเศรษฐกิจตัวอื่นๆ ไม่ว่าการลงทุนภาคเอกชน การบริโภค การส่งออก อยู่ในสภาพชะลอตัวโดยพร้อมกันโดยทั่วหน้านะครับ โดยภาคท่องเที่ยวนั้นมีสัดส่วนประมาณ 17-18% ของ GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ หากเราย้อนกลับไปดูสถิติด้านการท่องเที่ยวไม่ไกลนะครับ เอาแค่ 5-6 ปีย้อนหลัง เราพบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในท่วงทำนองเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยครับ คือจาก 29.9 ล้านคนในปี 2558 เป็น 32.5 ล้านคนในปี 2559 พอปี 2560 จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มเป็น 35.5 ล้านคน ก็เท่ากับว่าระยะเวลาเพียง 3 ปี นักท่องเที่ยวเราเพิ่มขึ้น 5.6 ล้านคน ตัวเลขนี้ไล่ๆกับจำนวนประชากรของสิงคโปร์เพื่อนบ้านอาเซียนของเรานะครับ ที่มีประชากรอยู่ประมาณ 5.7 ล้านคนนะครับ ในปี 2561 ที่เกิดโศกนาฏกรรมเรือท่องเที่ยวล่มที่ภูเก็ต หลายคนคงจำได้นะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นมาจากความมักง่ายของผู้ประกอบการบางคน ทำให้นักท่องเที่ยวจีนเสียชีวิตจำนวนหนึ่ง ส่งผลให้ตลาดจีนซบไปพักใหญ่เลยครับ แต่กระนั้นตัวเลขการท่องเที่ยวในปีนั้นก็ยังโตขึ้นมาเป็น 38.2 ล้านคน ส่วนปี 2562 มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทย 39.7 ล้านคน ภาคท่องเที่ยวของเราอยู่ในระดับท็อป 10 ของโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะด้านรายได้หรือจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามา ซึ่งเป็นการสะท้อนความสำเร็จของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ พอมาในปี 2563 เดิมคุณพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาออกมาประกาศว่าปีนี้จะตั้งเป้าให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยไม่น้อยกว่า 40.5 ล้านคน และจะสร้างรายได้รวมไม่น้อยกว่า 3 ล้านล้านบาท ซ้ำอีกทีนะครับ เป้าหมายมีจำนวนนักท่องเที่ยว 40.5 ล้านคน และรายได้ 3 ล้านล้านบาทครับ การท่องเที่ยวของไทยที่เติบโตในช่วงเวลาดังกล่าว มีหลายปัจจัยหนุน นอกจากจุดแข็งการท่องเที่ยวของเราที่มีแม่เหล็กหลากหลายไม่ว่าธรรมชาติวัฒนธรรมหรือความทันสมัย การมาของนักท่องเที่ยวจีนยังเป็นอีกปัจจัยหนุนหลัก ด้วยนะครับ เพราะจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้าไทยในช่วง 10 ปีเศษที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าโตแบบตีลังกา 3 ตลบเลยครับ คือจาก 820,000 คนในปี 2551 ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 1.12 ล้านคนในปีถัดมา จากนั้นตัวเลขก็พุ่งปรี๊ดเลยครับ มาเป็น 9.8 ล้านคนในปี 2560 ขยับขึ้นมาเป็น 10.5 ล้านคนในปี 2561 พอปี 2562 นักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยเพิ่มเป็น 10.9 ล้านคน ส่วนปีนี้เนี่ยปี 2563 ก่อนเกิดโควิด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็หวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนมาไทย 11 ล้านคนครับ คือคิดโดยรวมแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมีสัดส่วน 30% ของจำนวนนักท่องเที่ยวรวมที่เดินทางมาไทยทั้งหมด เรื่องทัวร์จีนที่แห่เดินทางมาเที่ยวไทย คือนอกจากปัจจัยแม่เหล็กหลักๆที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ย อีกส่วนหนึ่งยังมาจากภาพยนตร์ตลกเรื่อง Lost in Thailand ยังจำกันได้ไหมครับ เรื่องนี้มีชื่อไทยว่าแก๊งม่วนป่วนไทย ที่ใช้จังหวัดเชียงใหม่เป็นสถานที่ถ่ายทำหลัก และออกฉายในจีนช่วงปลายปี 2555 ปรากฏว่าหนังทำรายได้ถล่มทลาย จนเกิดกระแสตามรอยภาพยนตร์ และเป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนให้ทัวร์จีนแห่เดินทางมาไทยครับ แต่เมื่อโควิดมาทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เป้าหมายนักท่องเที่ยวที่ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 10% ก็หายละลายไปเลย เพราะว่าการระบาดของโควิดที่ลุกลามไปทั่วโลกทำให้ทุกอย่างกิจกรรมทุกอย่างต้องหยุดชะงัก ประมาณว่าโควิดทำให้นักท่องเที่ยวช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมหายไปเกือบ 100% กิจกรรมท่องเที่ยวในประเทศเกือบเป็นศูนย์ จากคำสั่งล็อกดาวน์ห้ามเคลื่อนย้ายข้ามจังหวัดที่เริ่มขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคม ยังคงจำกันได้นะครับ โรงแรมทั่วประเทศส่วนใหญ่ปิดก็ไม่มีนักท่องเที่ยว แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ปิด เพราะว่าคำสั่งล็อกดาวน์การจัดเลี้ยงจัดประชุมไม่สามารถทำได้ เนื่องจากจะเป็นสถานที่เสี่ยง เพราะมีการพบปะกันตั้งแต่2คนขึ้นไป อาจจะเกิดการระบาดและติดเชื้อได้ ช่วงนั้นทางเราก็หมายถึงรัฐบาลยังกังวลว่า ต้องการชะลอให้การระบาดอยู่ในระยะที่2 คืออยู่ในวงแคบ แล้วก็ โรงแรมบางแห่งก็เปิดให้บริการเพียงบางส่วน มีอัตราเข้าพักเฉลี่ยเหลือประมาณ 0-5% น้อยมากครับ ปกติมาตรฐานธุรกิจโรงแรมแล้ว อัตราเข้าพักเฉลี่ยก็ควรจะสัก 50% จึงพอประคับประคองกิจการให้ขับเคลื่อนต่อไปได้ ส่วนสายการบิน 9 สายก็หยุดบิน เพราะว่าไม่มีคนเดินทาง ผลต่อเนื่องจากการท่องเที่ยวหายไป ธุรกิจโรงแรมหยุด ธุรกิจสายการบินหยุด ก็ ลงไปถึงธุรกิจเอเย่นทัวร์เช่ารถคนขายของพนักงานนวดคนขับรถรับจ้าง ผลยาวเป็นลูกโซ่เลยครับ มีคนประมาณว่าแรงงานในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเวลาเนี้ยมีอยู่ 3-4 ล้านคน คนกลุ่มนี้ก็เสี่ยงเป็นคนตกงานนะครับ ในจำนวนนี้ 1.5 ล้านคนอยู่ในภาคโรงแรม คุณยุทธศักดิ์สุภัสสรผู้ว่าการท่องเที่ยว ก็บอกว่าเดิมปีนี้ตั้งเป้าว่าจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวโตขึ้นสัก 10% จากปีก่อนหน้าที่ทำรายได้หมายถึงปี 2562 3 ล้านล้านบาท ก็คือปีนี้ ทางการท่องเที่ยวหวังลึกๆว่าจะทำรายได้เข้าประเทศประมาณ 3.3 ล้านบาท แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้าไทยใกล้ๆ 40 ล้านคน แต่เมื่อโควิดมาเยือนสถานการณ์ก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างที่เราคุยกันในตอนต้นครับ ทีนี้เรามาดูว่าหลังโควิดอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผู้ว่าการท่องเที่ยวประเมินว่า จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยแค่ 7-8 ล้านคนเท่านั้น เท่ากับว่านักท่องเที่ยวหายไปราว 32 ล้านคนจากเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ รายได้เข้าประเทศเหลือเพียง 7-8 แสนล้านบาทนะครับ 7-8 แสนล้านบาทก็ หายไปประมาณ 2.2 ล้านล้านบาทก็ราว 10% เศษของ GDP สรุปก็คือนักท่องเที่ยวหายไป 80% สัดส่วนของภาคท่องเที่ยวต่อเศรษฐกิจภาพรวม ลด เหลือ 6-7% ต่อ GDP จากเดิมอยู่ที่ 17-18% ต่อ GDP การหายไปของภาคท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบงก์ชาติออกมาคาดการณ์ว่า GDP ปีนี้จะติดลบไม่น้อยกว่า 8% ซึ่ง เป็นสถิติ สูงสุดนับแต่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเลยนะครับ อันนี้ผมหมายถึงตัวเลขติดลบของ GDP นะครับ ทีนี้เรามาดูผลที่เกิดขึ้นกับภาคธุรกิจกันบ้าง ก็สายการบิน 9 สายที่ประกาศหยุดบินตั้งแต่ช่วงปลายมีนาคมอาทิไทยแอร์เอเชีย ไลออนแอร์ บางกอกแอร์เวย์ พอจะเริ่มกลับมาบินอีกครั้งในช่วงปลายเดือนมิถุนายนก็ปรากฏว่าสายการบินนกสกู๊ตอันนี้เป็น กิจการร่วมทุนระหว่างนกแอร์กับสิงคโปร์นะครับก็ไม่ได้กลับมาบินอีกเพราะบริษัทประกาศกิจการไปตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาพนักงานประมาณ 425 คนเปลี่ยนสภาพเป็นคนว่างงานไปโดยปริยาย ส่วนสายการบินอื่นๆก็กลับมาบินแบบประคับประคองตัว อย่างเช่นไทยแอร์เอเชียบิน 15 ลำจากฝูงบินทั้งหมด 60 ลำ ไลออนแอร์บิน 15 ลำเหมือนกันจากฝูงบิน 37 ลำ หรือบางกอกแอร์เวย์ก็ประกาศโครงการสมัครใจลาออกก็กล่าวคือทุกสายการบินพยายามลดขนาดองค์กรให้สอดคล้องกับตลาดที่เหลืออยู่นั่นเอง ในกลุ่มกิจการโรงแรมเมื่อเร็วๆนี้ทางบริษัทสิงห์เอสเตทซึ่งเป็นธุรกิจทำด้านอสังหาริมทรัพย์แล้วก็โรงแรมทั่วโลกอันนี้เป็นของกลุ่มเบียร์สิงห์นะครับก็ช่วงโควิดก็ประกาศปิดโรงแรม 37 แห่งทั่วโลก แล้ว ต่อมาเมื่อสถานการณ์คลี่คลายก็ทางฝ่ายบริหารได้ออกมาแถลง ปรับเป้าหมายรายได้ใหม่ปีนี้จากเดิมที่ตั้งไว้ 18,000 ล้านบาทก็ลดลงครึ่งหนึ่งก็ลดเยอะนะครับอันนี้สะท้อนผลจากวิกฤตโควิดได้ดีต่อมาเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมโรงแรมยูเซนมายาบูติกโฮเทลที่ภูเก็ตเกาะภูเก็ตนะครับโรงแรมนี้เปิดมาตั้งแต่ปี 2557 ก็ประกาศปิดกิจการ ตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปก็เนื่องจากพิษโควิดเช่นกัน คุณพิพัฒน์รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาเคยประเมินว่าโรงแรม 60% ที่ปิดกิจการชั่วคราวในช่วงล็อกดาวน์อาจจะปิดอย่างถาวรหากสถานการณ์ท่องเที่ยวไม่ดีขึ้น เรื่องสถานการณ์โรงแรมผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณสุภวรรณถนอมเกียรติภูมิ นายกสมาคมโรงแรมไทยเธอบอกว่า ถึงแม้แบงก์ชาติบอกว่าเศรษฐกิจได้ลงถึงจุดต่ำสุดแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแต่สำหรับธุรกิจโรงแรมยังไม่ถึงครับจุดต่ำสุดยังมาไม่ถึง ถึงแม้รัฐจะเปิด ให้สามารถให้บริการลูกค้าได้ แต่ว่าโรงแรมหลายแห่งไม่สามารถเปิดได้เต็มร้อยส่วนมาตรการอุดหนุนกันด้านท่องเที่ยว โรงแรมที่ได้อานิสงส์ก็จะเป็นโรงแรมในจังหวัดท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครคือคนช่วงนี้ยังไม่สะดวก ขึ้นเครื่องบินยังนิยมขับรถไปเที่ยวใกล้ๆกันมากกว่า แล้วรัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลืออะไรบ้างครับก็เช่นเดียวกับธุรกิจอื่นๆ รัฐบาลก็มีมาตรการเยียวยาทั้งทางตรงและทางอ้อม นับจากซอฟท์โลนหรือเงินกู้อัตราดอกเบี้ยต่ำเป็นพิเศษ มาตรการทางอ้อมอาทิการลดภาระภาษี ลดค่าน้ำค่าไฟ ภาษีโรงเรือน อุดหนุนชดเชยแรงงานผ่านระบบประกันสังคม รวมทั้งมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ ก็คือตอนนี้กลยุทธ์ของการท่องเที่ยวเนี่ยก็กลับมากระตุ้นให้คนไทยที่เที่ยวในประเทศกัน เมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยครม.ได้อนุมัติงบฟื้นฟูเศรษฐกิจท่องเที่ยว 2 โครงการ วงเงิน 2.24 หมื่นล้านบาท ส่วนแรกเนี่ยนำไปใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกัน แล้วส่วนที่ 2 เป็นโครงการที่ให้กำลังใจอสม.ซึ่งเป็นด่านหน้าในการช่วยเรารับมือกับวิกฤตโควิดนะครับ ส่วนแรกในงบประมาณ 18,000 ล้านบาท รัฐก็เอาไปอุดหนุน ค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่าเครื่องบินบางส่วน อย่างเช่นโรงแรมอุดหนุน 40% แต่ไม่เกิน 3,000 บาท ตั๋วเครื่องบินก็อุดหนุนไม่เกิน 1,000 บาท แล้วโครงการนี้ก็คนก็สนใจเยอะนะครับ ลงทะเบียนมากกว่า 3.5 ล้านคน ผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายคนก็คงร่วมกิจกรรมนี้ นอกจากนี้ก็จะมีซอฟท์โลนก้อนใหม่ คือเดิมก่อนที่รองนายกสมคิดจะลาออกเนี่ย ก็ได้ไปเยี่ยมแบงก์ออมสิน พร้อมกับคุณอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีคลังตอนนั้น ได้มอบนโยบาย และนโยบายหนึ่งก็คือ ให้เตรียมวงเงินประมาณ 100,000 ล้านบาท เพื่อปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำ ให้ผู้ประกอบการและคนตัวเล็ก ทั้งเล็กทั้งบุคคล เล็กทั้งผู้ประกอบการนะครับ เพื่อช่วยเติมสภาพคล่องให้สามารถจ้างงานต่อไปได้ แล้วก็พุ่งเป้าไปที่ธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ เร็วๆนี้มาตรการชุดนี้ก็คงมีความชัดเจนออกมา แล้วแนวโน้มสถานการณ์จากนี้ไปจะเป็นอย่างไร คุณพิพัฒน์รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาก็เคยออกมาประเมินนะครับ ว่าหากในช่วง 4 เดือนหลังของปีสามารถขับเคลื่อนมาตรการต่างๆ อาทิจับคู่เที่ยว Travel Bubble ก็จะสามารถประคองให้การท่องเที่ยวทำรายได้เข้าประเทศ ไม่น้อยกว่า 1.23 ล้านล้านบาท จากเดิมที่คิดว่าจะอยู่ที่ 8-9 แสนล้านบาท โดยคุณพิพัฒน์เนี่ยเชื่อว่าถ้า 4 เดือนสุดท้ายเนี่ยเปิดประเทศได้ ก็คงสามารถทำรายได้เพิ่มอีกไม่น้อยกว่า 2 แสนล้านบาท อันนี้ผมเข้าใจว่ารัฐมนตรีท่องเที่ยวคงหวังรายได้จาก Travel Bubble หรือจับคู่ชวนกันเที่ยว ซึ่งเดิมนั้นน่ะ สบค.มีแผนจะให้เริ่มในวันที่ 1 กันยายน แต่ว่าตอนนี้ถ้าจะยากแล้วล่ะครับ หลังจากเกิดกรณีทหารอียิปต์ที่ระยองซึ่งทำเอาป่วนไปทั้งประเทศ ขณะเดียวกันประเทศที่เราไปคุยเพื่อจะจับคู่ชวนกันเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้และจีน ตอนนี้ก็เจอระบาดรอบ2แล้วสถานการณ์ยังไม่นิ่งเลยครับ สรุปแล้วผมคิดว่า มาตรการนี้ถ้าจะเกิดยาก โดยรวมแล้ว 4 เดือนสุดท้าย เป้าหมายที่จะเติมรายได้อีก 200,000 ล้านบาทของรัฐมนตรีท่องเที่ยว ก็คงไม่ได้ตามนั้น ตัวเลขรายได้รวมที่ว่าจะถึง 1.23 ล้านล้านบาท ก็คงไม่ถึงตามนั้น แล้วก็ รายได้จากการท่องเที่ยวก็คงจะอยู่ที่ประมาณ 8-9 แสนล้านบาทนะครับ ก็ลดลงจากปีก่อนหน้าไม่น้อยกว่า 2 ล้านล้านบาทอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ตอนต้น อย่างไรก็ดีนอกจากความเสียหายที่เกิดกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้ว ผลที่จะตามมาหลังจากวิกฤตโควิดผ่านไปก็คือการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ การท่องเที่ยวที่ต้องเพิ่มช่องว่าง เป็นการท่องเที่ยวที่มีลักษณะเฉพาะเจาะจง เป็นกลุ่มเล็กๆ การท่องเที่ยวแบบคณะทัวร์ใหญ่ๆที่มีหัวหน้าทัวร์คอยโบกธงให้สัญญาณลูกทัวร์ก็คงลดน้อยไป หรือไม่ก็เปลี่ยนรูปแบบไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ผลจากวิกฤตท่องเที่ยวที่เกิดขึ้น หากมองในอีกมุมหนึ่ง ปรากฏการณ์ธรรมชาติฟื้นตัวระหว่างช่วงล็อกดาวน์ แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติทั่วประเทศได้ฟื้นตัวหลังจากที่ไม่มีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยม การปรากฏตัวของสัตว์ป่าในอิริยาบถที่ไม่เคยเห็น หรือสัตว์ป่าหาดูยากในหลายพื้นที่ การฟื้นตัวของธรรมชาติ เท่ากับว่าธรรมชาติที่เราใช้เป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจนเสื่อมโทรม ก่อนฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้งในช่วงโควิด ในช่วงล็อกดาวน์นั้น มูลค่าความเสียหายก็เท่ากับ 2 ล้านล้านบาทที่เราสูญไปกับวิกฤตโควิดรอบนี้นั่นเอง ประสบการณ์จากวิกฤตโควิด ควรถูกนำมาปรับใช้ในการกำหนดรูปแบบการท่องเที่ยววิถีใหม่ครับ พบรายการอาทิตย์วิเคราะห์ และผมจิตติศักดิ์นันทพานิชในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
จิตติศักดิ์พอดแคสต์ พบกับการวิเคราะห์ข่าว อาทิตย์วิเคราะห์กับจิตติศักดิ์นันทพานิช